สวัสดีครับทุกคนผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ไป ซื้อเสื้อไปซื้อเสื้อให้เด็กๆเราก็ใส่แมสเข้าไปเนี่ยใส่แมสมันก็เห็นแต่ตาเนาะมันก็เห็นแต่ตาก็มี แม่เปิ้ล มีน้องปลาย แล้วก็มีน้องทิว ก็เลือกซื้อเสื้อไป เลือกซื้อแบบ ได้เสื้อแล้ว นะครับ ได้เสื้อเรียบร้อยแล้ว
เอา
นะครับ
เดี๋ยวให้
จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ฮะ
อะไรอ่ะ
กะจะแบบซื้อแล้วก็ ออกไปจุดพีคมันเกิดขึ้นครับ <laughs> อยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามันคืออะไร
อะไรอ่ะ
เอาซะหลอนเลยนะฮะเอาซะหลอนเลย พ่อค้านะฮะก็คือมีสองคนนะที่ขายก็คือมีแม่ค้ากับพ่อค้าน่าจะเป็นสามีภรรยากัน เขาถามผมว่า มีลูก3คนเหรอครับ <laughs> เราก็งง เราก็ตอบเราไม่ได้คิดอะไรเนาะเราก็มี 2ครับ
ก็หลอน
เอ้ามา3ไม่ใช่เหรอ เขาบอกว่ามีลูก3คนไม่ใช่เหรอเอ้าอย่าพูดแบบนั้นเด็กผมมีลูก2คน มา2คนเอาอะไรอีกคนนั้นน่ะภรรยาเหรอครับเออภรรยา <laughs> เอาซะงงเลยแต่แรกเกือบหลอนนะคือไปซื้อเสื้อก็คือไปประมาณสักสามทุ่มอ่ะ
นึกว่ามีคนมาด้วยอีก
ทุ่ม
ประมาณสัก 3 ทุ่มแล้ว
คน
ก็คือมีเด็กเดินเนาะเดินเราก็นึกว่าจะหลอนแล้วคือมันเสื้อผ้าก็
เราก็นึกว่ามีเด็กเพิ่มมาอีกคน
มีเด็กเพิ่มมาอีกคนหนึ่งเราก็งงเขาถามว่า
หนูร้อน หนูวิ่งนะ
พี่ครับ มีลูก3คนเหรอครับ <laughs> โอ้นะฮะจริงๆก็มีน้องปาย
ร้อนเลย หนัง
น้องทิวแล้วก็แม่เปิ้ลโอ้โหเป็นอะไรที่
เล่น
เป็นลูกพ่อไปละ
ตลกมากนะครับตลกมากแม่เปิ้ลนี่ยิ้ม
ตลกบวกหลอน
<laughs> ยิ้มปากฉีกเลย
เฮ้ย
เหล
มาแม่คนละ
เราน่าจะรับมุกเนาะเราน่าจะรับมุกว่าใช่ครับผมมีลูก3คนครับผมโสดครับ <laughs> มีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ไปที่ไหนเนาะพอดีแม่เปิ้ลเขาตัดเท่านี้ตัดผมแบบ
มาดู ลูกกระตา
ทรงเหมือนกับพี่ปายเนี่ยฮะ เนี่ยทรงนี้เลย นะครับแล้วเวลาใส่แมสมันก็เห็นแต่ตาเนาะแล้วก็ใส่ชุดเหมือนเด็กๆอะไรประมาณนี้
นี่เลย
มันก็เลยเป็นจุด อะไรนะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่เล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยฮะ
<laughs>
นะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นขำๆไปนะครับก็สนุกสนานไป นะครับก็เป็นอะไร <laughs> ที่ทำให้เรา
น่ากลัว
ได้เกือบจะหลอนละเกือบจะหลอนละ <laughs> นะครับก็เล่าให้ทุกคนฟังครับนี่วันนี้ เราอยู่กันตรงนี้ฮะ มานั่งชมบรรยากาศครับมานั่งชมบรรยากาศนะครับ อยู่กับพี่ปาย นะครับอยู่กับพี่ปาย นี่ฮะด้านหลังเนาะด้านหลังเนี่ยเป็นเขา ส่วนตรงนี้
ตรงนี้เป็นเรา
ก็เป็นเรา
เป็นเรา <laughs> ตรงนี้เป็นเรา ดูกินอะไรเนี่ย ดูได้กินอะไร
กินเค้ก
นี่ฮะ วันพีซมาวันนี้ เป็นเราเนี่ยกินอะไร นั่งกินเนี่ย
เขียนว่าวันพีช
เค้กเค้ก
ฮะ
เค้ก
ONE
โอเค
เค้ก
นี่เอามาดูแม่เปิ้ลกับน้องทิวไอ้กับพี่ปายได้เนี่ยฮะดูทุกคนเนี่ย นี่ อันนี้เป็นวันพีซ เนี่ย
ถ่ายรูป
ลำวัน
เป็น
มีลูก
พีชเลย
สีเหลืองเหลืองดำเหลืองเหลืองเหลืองดำอันนี้
อันนี้ดำแดง
แดงดำ แดงดำ สวยงาม เป็นเสื้อกันหนาว ด้านหลังอันนี้ตรงนี้เป็น อ่างเก็บน้ำ นะครับนี่เป็นอ่างเก็บน้ำ
พี่ปายไม่น่าทิ้งช้อนเลย
ว่าถุงก็ไม่มี
360 องศาครับนี่
วางพื้นได้ไหม
นะครับ
วางข้างบน
ก็ใครชมคลิปนี้ก็
ไม่คนนั่ง
อย่าลืมกดติดตามช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับไปแล้วครับสวัสดีครั
ผ้าละได้นะคะ บ๊ายบาย
บบ๊ายบาย